ครับกราบสวัสดีนะนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมวันนี้นะครับผมมาใส่ที่ดักกบนะครับกับท่านประธานวิทย์ครับผม
งบ เอาหลังครับ
เนี่ย
งานนี้ หมันประมาณก็ออกหู้กันนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องคนเมือง Fishing นะครับกดถูกใจ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนโดยเราจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับ ตอนนี้ ก็ถึงที่หมายแล้วครับผม โอ้โหกบครับ กบเยอะมาก หนึ่งตัวครับผม นี่ น้องกบครับน้องกบ กบเยอะมากครับหมายนี้
หลังแรกครับ เนี่ยคือปลาชดนะครับ เนี่ยครับเอาเงี้ยเขาใส่ไว้ในนี้ ครับ นอนไว้ครับ แป๊บ
ตอนนี้ก็ใส่เสร็จหมดแล้วครับผม ครับ โอ้ครับเสร็จสิ้นนะครับ ก็ผางนะครับผม มารุ่นกันนะวะเนาะปลูก
ปลูกมารุ่นกันมาเจ้า
มาเจ้า
ว่าจะหมานบ่หมาน
นี่ <laughs> หนักก็ปอม วันนั้นปอมมันตัดงานเนาะ มันหล่นบับบับเนาะ แต่ผมมันเจ้ากี่โมงบ่ผมนะ
ประมาณ7 โมงไป
7 โมงไป
เจอกันครับ
นี่เจอกัน
หมานก็ครับ
จากมาอันก็
โอ้ครับมีหมานอยู่ครับมีหมานอยู่ครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้กะยังมีดินครับมีดินครับ ดินครับผม
ครับ
ดินครับอ่ะพัน
ครับ
ขอโทษขอโทษ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ทุกหลังนะครับ นะครับออกแล้วครับหลังแรกครับ
<laughs> อะไรครับผม
ครับหลังแรกมาแล้วครับ
ครับหลังแรกครับผม
โอ้โหครับ
โอ้
เยอะครับเยอะครับ
เต็มครับเต็ม
ครับ
ครับโอ้โห
กระสอบมั้ง
กระสอบเต็มครับผม
นี่หลังสอง
มีหลังสองครับผม
หลังสองก็
หลังสองครับโอ้ล้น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 
โอ้ ครับ หลังสามพันไปครับ นะครับโอ้โห
โอ้หลังสามก็มีครับ
ครับหลังสี่ครับ
หลังสี่ครับผม
โอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับ
หลังสี่ตัวใหญ่ครับ หวานจ้อยครับหวานจ้อย ห้าครับผม โดนทุกหลังครับ
โอ้โหนี่ตัวมันครับ
โดนอยู่ครับยังมีตัวครับผม
สองตัวนะตัวนี้หลัง
เดินไปครับ
โอ้โหหลัง
โอ้โหนี่เต็ม
ครับ
ครับอยู่ปุ่นครับไปบ่ได้เลยครับเนาะ โอ้ นั่นก็เต็มเหมือนเดิมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะจัด
ครับหลังสุดท้ายครับ
โอ้ครับ นี่ก็หลังครับผม
เข้าหลัง
มีทุกหลังครับ โอ้โห หวานจ้อยครับหวานจ้อยไป
โอ้หลายกิโล
<laughs> กลับเลยครับพี่ โอเคครับผมสรุปโดนทุกหลังครับ
เข้าหลังก็ซัดจากหลังเลย
โอ้ย หมาไม่หมันนะบนดูครับ
ดูครับ เช้าเดียวครับ
นี่ <laughs>
ครับ เยอะนะครับ ไอตัวใหญ่ก็มีนะครับนี่ครับ
นี่ <laughs> โอ้โหหวานจ้อย เต็มกระสังเลยครับ
เก้าหลัง
ถ้ามีเป็นสาวนี่เรียบร้อยแล้วมั้งเนาะ